สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของเราในวันนี้บรรยากาศวันที่สองค่ะ
ครับ
อยู่กันที่นี่ที่เดิมค่ะ
ที่เดิมครับที่นี่ก็คือมีคำขวัญที่บอกว่าฟังแล้วรู้สึกว่าชื่นใจมากครับนั่นก็คือวังนารายณ์คู่บ้านสามพระการคู่เมืองปรามสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพลองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิดกล้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์และนี่คืองาน Amazing Muay Thai Experience
ใช่แล้วค่ะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะชาชาพักวรณิตค่ะ
ครับ ครับและผมสมจิตจงจอหอครับ
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่ดูแลทุกท่านเดินทางมาวันที่สองค่ะพี่สมจิตบรรยากาศคึกคักและสนุกสนานขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
อืมครับ
ในงานของเราค่ะงานนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ ครับต้องบอกครับวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้แดดออกแล้วก็สดชื่นมากครับบรรยากาศดีมากครับวันนี้สำหรับที่ในพระราชนิเวศวังของเราด้วยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งสำหรับงานในครั้งนี้นะคะ ก็จัดกันทั้งหมด สาม วัน เมื่อวานวันแรกวันนี้วันที่สองนะคะ
ครับ
เริ่มต้นกิจกรรมตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปจนถึง สี่ ทุ่มเลยค่ะ เราก็จะมีการแสดงโชว์ต่างๆรวมไปถึงบูธกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเยี่ยมชมกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนมวยลพบุรีค่ะพิเศษเขามีคอร์สสอนให้ฟรีด้วยค่ะ
ครับ ฮะ
โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดลพบุรีร่วมกับชอช้างยิมครูมวยไทยและปรมาจารย์มวยลพบุรี
ครับ
เปิดคอร์สสอนเรียนมวยไทยนะคะ แล้วก็มวยลพบุรีด้วย เรียนฟรี
ครับ
สอง ชั่วโมงค่ะ เรียนฟรีแล้วได้รับใบประกาศนียบัตรพร้อมกับสิบท่านแรก ได้รับเสื้อทีเชิ้ตสวยๆแบบเราไปเลย
ครับ ถูกต้องครับด้านหน้าด้านหลังนี่สวยนะฮะใส่แล้วหล่อส่วยเลยทีเดียว
นี ถูกต้องนะคะใครสนใจก็สมัครเรียนกันได้เลยนะคะ
ไม่จำกัด ใช่ที่สำคัญไม่จำกัดอายุด้วยนะสี่ขวบขึ้นไปเรียนได้เลยนะจ๊ะ
ถูกต้องนะคะ แต่ว่าจำกัดจำนวนนะคะ ไม่เกิน สามสิบ ท่านเพราะฉะนั้นต้องรีบสมัครกันแล้วนะคะ
ถูกต้อง
ใครสนใจสมัครได้เลยที่ Facebook Fanpage Amazing Muay Thai Experience ค่ะ แล้วก็ Amazing Thailand และ Thailand Festival ค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมพี่สมจิต
ขาดไม่ได้ครับเข้ามาในงานของเราบูธต่างๆสถานที่ต่างๆบอกเลยว่าพระนารายณ์ราชนิเวศมีแต่มุมสวยๆครับมาแล้วถ่ายรูปแชะแชร์โชว์กันนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แชะค่ะ ถ่ายภาพมุมใดก็ได้นะคะ กิจกรรมของเราหรือว่าตัวคุณเองก็ได้ หลังจากนั้นแชร์ โพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กช่องทางต่างๆแพลตฟอร์มใดก็ได้
ครับ
ใส่แฮชแท็กชื่องาน Amazing Muay Thai Experience แฮชแท็กฉลาดลพบุรีและแฮชแท็กลพบุรีค่ะหลังจากนั้นโชว์
ครับ ถูกต้องครับ
โชว์คือนำมาโชว์ให้ทีมงานได้ดูว่าคุณมียอดไลค์เท่าไหร่ใครยอดไลค์สูงที่สุด
ฮะ
สาม ลำดับแรกค่ะจะได้รับเก้าอี้
ครับ
Limited Edition จากงานของเราไปเลยนะคะ ประกาศผลวันพรุ่งนี้ประมาณ
ครับ
สามทุ่มตรงค่ะ
อย่าลืมครับเข้ามาก็ถ่ายรูปได้เลยไม่ว่าจะถ่ายคนเดียวก็ได้ถ่ายกับแฟนก็ได้ถ่ายกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าถ่ายกับครอบครัวก็ได้นะครับ ทุกมุมทุกสถานที่เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแหมระหว่างนี้นะคะหลาย ๆ ท่านมาถึงงานแล้วเดินชมกิจกรรมการท้องร้อง
ครับ
หิวข้าวไปกันได้เลยที่โซนตลาดร้านค้าของเราวันนี้เรามีร้านอาหารมากกว่า ยี่สิบ ร้านมาอยู่ที่งานของเราด้วยค่ะ
บอกเลยครับเมื่อวานนี้อาจจะพลาดไปครับเพราะมีฝนโปรยปลายลงมา แต่วันนี้แม่ค้าของเรามาเตรียมตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยทีเดียว
ค่ะ นี่อากาศแจ่มใสท้องฟ้าโล่งโปร่งสบายไปทานอาหารอร่อยๆกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ
อือหือ แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสและก็น่ารักมากครับ มาที่ร้านแรกเลยครับ ร้านแรกคือข้าวแช่รามันเมี่ยงดอกบัวครับ
ค่ะ นี่ถัดมาค่ะ ร้านที่สองค่ะ เรามีผัดไทยแล้วก็น้ำสมุนไพรด้วยจ้า
ร้านที่สามครับลูกชิ้นไก่สี่พี่น้องโรตีสายไหมครับ
ถัดมาค่ะ ขนมจีนแม่วลาค่ะ
ถัดมาครับข้าวคอหมูย่างไก่ย่างครับ
และขนมฝักบัวค่ะ ขนมวง ขนมทอดข้าวเม่าทอดค่ะ
ข้างๆกันครับร้านส้มตำ
นี่ถัดมานะคะ ไปทานอร่อยๆกันเลยหมูสโรงกับข้าวจี่ค่ะ
ติดกันเลยครับครัวตัวต่อครับ
และอีกหนึ่งร้านค่ะ ร้านขนมปังต้องร้านนี้นะคะ เขาใช้ขนมปังเนยสดแท้ค่ะ บูบันลพบุรีร้านดังใน ติ๊กต็อก ค่ะ
ร้านนี้ไม่รู้ว่ามาจากสุราษฎร์ธานีหรือเปล่าไม่รู้ครับเขาชื่อว่าเจ๊เจ ยำหอยนางรมใหญ่
นี่ พูดถึงไก่ย่างต้องร้านนี้เท่านั้นไก่ย่างบ้านช่อ
โอ้โหอร่อยแซ่บอีหลีครับไก่ย่างบ้านชอขนมใส่กระทงนะครับถั่วเคลือบน้ำอ้อยครับ
นี่ถัดมาค่ะ รันม่าหมูสะเต๊ะค่ะ แล้วก็มีหมูสามชั้นเสียบไม้แซ่บๆด้วยค่ะ
วันนี้เจอเจ้าของร้านแล้วด้วยรันมาเพิ่งรู้จักว่าอ๋อรันมาคือใคร
ค่ะ อ่า
อ๋อวันนี้ไปชิม
สวยด้วยอร่อยด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องครับแม่ค้าใจดีด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะใกล้ๆกันครับปลาส้มฟักป้าแอล
อ่า
โอ้โห
นะคะ ถัดมาค่ะ สถาพรค่ะก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออยุธยา
เจ แอนด์ บี น้ำผลไม้ปั่นครับ
ครัวเบญจาค่ะ
ไอศครีมกะทิสดมังกี้ลพบุรี
และน้ำสมุนไพรเมืองลิงค่ะ ถัดมาเรายังมีโซนอุปกรณ์มวยด้วยนะคะมาถึงที่งานแล้วเลือกซื้อเลือกช็อปกันไปได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงหรือว่าคอร์สเรียนมวยต่างๆนะคะบูธแรกชอช้างยิมค่ะ
ครับ ชอช้างยิมก็จะมีเขาเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ลดด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยช่วงนี้ก็ไปติดต่อได้เลยครับ
ใช่แล้วถูกต้องค่ะ
ข้างๆกันครับมังกี้สปอร์ตครับ
นี่ แล้วก็อีกหนึ่งบูธนะคะ มวยท่าเสาพระยาพิชัยดาบหักค่ะ
แล้วก็อีกยิมหนึ่งครับยิมนี้ยิมนี้พิเศษมากๆครับชื่อยิมว่า
ค่ะ
Exclusive ยิม
นี่เขาบอกว่าเป็นยิมน้องใหม่ไฟแรงนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีมากนะคะ ไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้มีคอร์สฟิตเนสต่างๆมากมายค่ะถัดมาค่ะ
ครับ
ค่ายมวยชัยยาบ้านช่างไทยค่ะ
แล้วที่ขาดไม่ได้ครับเจ้าภาพครับครูยะมวยไทยลพบุรี
อ้าวไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้มางานมวยแล้วก็อยากจะให้มีของเป็นแบบอุปกรณ์นะคะหรืออุปกรณ์มวยติดไม้ติดมือกลับไปบ้านเป็นของฝากของที่ระลึกกันนะคะ
และ และที่พลาดไม่ได้ครับเรามีโชว์สวยๆบนเวทีตอนนี้ชมได้เลยครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับการแสดงโชว์นะคะ เรียนเชิญทุกท่านกระเถิบมานั่งด้านหน้าได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าเรามี อีกหนึ่งโชว์ที่เป็นการต่อสู้ของไทย โดยใช้อาวุธเข้ามาประกอบให้ได้ชมกันค่ะ นั่นคือดาบสองมือค่ะตอนนี้พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆ
ครับ
ต้อนรับลั่นกลองชัยศิลปะไทย ดาบสองมือ
ดาบสองมือ